สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาเที่ยวนะครับผมเที่ยวชมวัดสวยงามในเมืองเชียงใหม่อีกวันหนึ่งนะครับผม ก็คือ ชื่อว่าวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็น วัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับ จะมีเจดีย์สูง แล้วก็ใหญ่อลังการเลยนะครับผม นี่ก็คือวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนะครับทุกคนครับ ด้านหน้าที่เราเดินมาก็จะเป็น ถนนติดกับหน้าวัดเลยนะครับ นะครับแล้วก็วัดนี้นะครับก็มีความสำคัญทางด้าน ประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็พุทธศาสนานะครับนะครับ ทางภาคเหนือ ชาวล้านนานะครับ เป็นวัดที่ เก่าแก่นะครับแล้วก็มีเจดีย์ที่อายุ มากกว่านะครับมากกว่าหกร้อยปีนะครับนะครับ เจดีย์ที่ อยู่ด้านหลังของวัดนะครับ ก็จะเป็น จุดศูนย์กลางนะครับของเชียงใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นวัดที่สวยงามนะครับ เรามาเดินดู พาคนมาดูด้านในนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาด้านหน้านะครับเราก็จะเจอ รูปช้างนะครับรูปช้างแล้วก็ เดินเข้ามาทางประตูนะครับ ประตูวัดนะครับ ก็จะเจอ แบบนี้แล้วนะครับผมมีทางขึ้น ไปด้านในนะครับ เพื่อไปกราบไหว้บูชาพระนะครับนะครับ เรามาชมด้านในกันนะว่า ด้านในจะมี ความสวยงามขนาดไหนนะครับนะครับ นี่ครับพอเดินขึ้นบันไดนะครับ ก็จะ มองเห็นด้านใน เป็นพื้นที่ที่กว้างมากเลยนะเลยนะครับทุกคน เป็นพื้นที่ที่กว้างแล้วก็ ใหญ่มากเลยนะครับ ด้านใน ดูมีความแบบร่มรื่นมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีผู้คนนะครับมากราบไหว้พระพุทธรูปนะครับผมขอพรนะครับ มากราบไหว้ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม กราบไหว้แล้วก็ขอในสิ่งที่ตัวเองหวังนะครับทุกคนครับ นี่ครับนี่ก็คือด้านข้างของเอ่อพระวิหารนะครับ ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะครับทุกคนแล้วก็ จะพาทุกคนไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของพระวิหารนะครับว่า จะมีอะไรสวยงามนะครับทุกคนครับ ระหว่างเดินไปนะครับก็จะชม ความร่มรื่นนะครับผมรอบๆข้างของพระวิหารนะครับ เป็นสถานที่ที่ร่มเย็นนะครับทุกคนครับถึงแม้จะอยู่ในเมือง กลางเมืองเชียงใหม่เลยแต่ก็ ร่มเย็นมากเลยนะครับ ไม่ได้เหมือนกับเรา เอ่อเดินกลางถนนนะเพราะว่ามันต่างกันตรงที่ว่า ข้างข้างถนนครับจะก็จะมีรถมากมายนะครับมีรถมี เอ่อกลิ่นน้ำมันนะครับผมควันรถนะครับ แต่ ที่เราเดินไปในวัดนี้ก็จะไม่มีควันแล้วก็ไม่มีกลิ่นน้ำมันรถนะครับ ก็จะมีแต่อากาศบริสุทธิ์นะครับผม แล้วก็บวกกับเจดีย์ที่สูงใหญ่แบบนี้นะครับทำให้เรารู้สึกดีนะครับผมครับ ลองมาชมกันนะครับ เจดีย์ที่สูงใหญ่แล้วก็สวยงามอยู่ด้านหลังพระวิหารตรงนี้นะครับ ก็มีอายุมากกว่าหกร้อยปีนะครับทุกคนครับ ลองมาชมความสวยงามกันครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชม รอบๆข้างแล้วก็ ทุกๆด้านนะครับของเจดีย์นะครับ เพื่อ เอ่อใครที่อยากมาเที่ยวนะครับ ก็จะได้มา จะได้มาถูกนะครับผม แล้วก็ จะได้เห็น เอ่อความสวยงามของของเจดีย์ ในคลิปที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะได้มา ในภายหลังนะครับ ก็วันนี้ก็มาให้ทุกคนได้ชมความสวยงามของวัดตรงนี้นะครับผม ก็เจดีย์นี้สร้างขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าสามสี่นะครับทุกคนครับ ในประวัติ ได้เขียนไว้นะครับผม สร้างโดยพระเจ้าแสนเมืองมานะครับผม กษัตริย์เมืองเชียงใหม่นะครับ ก็ประมาณพันมาก็หกร้อยกว่าปีครับผมต้นครับ ถ้าเดินมาตรงนี้นะครับผมก็ทำให้รู้สึกนะครับผมรู้สึกถึงความร่มเย็นนะครับผม ความร่มเย็นของบรรยากาศ บรรยากาศของ ลมที่พัดมานะครับ แล้วก็ บวกกับเจดีย์ที่สูงนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเราได้ ย้อนเวลานะครับผมย้อนเวลาไปใน ยุคสมัยที่ เก่าแก่นะครับนู่นครับ มันคือ ความรู้สึกนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เดินในสถานที่ที่ โบราณแล้วก็เก่าแก่มากเลยนะครับทุกคนครับ ทุกคนต้องลองมาสัมผัสดูนะครับว่า ว่าการเดิน รอบๆเจดีย์ มันจะให้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆครับทุกคนครับ ก็ ใครที่ผ่านเชียงใหม่มาก็ อย่าลืมแวะมา เอ่อเดินเล่นนะครับผมเดินถ่ายรูปแถวเจดีย์นะครับมากราบไหว้เจดีย์ หลวงนะครับผมทุกคนครับ แล้วก็นอกจาก จะพาทุกคนมาชมเจดีย์และความสวยงามของเจดีย์นะครับทุกคนครับ ก็ยังมี สิ่งสำคัญ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือ สถานที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือ เป็นเสาหลักของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ กษัตริย์ของเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็มีความเชื่อนะครับว่าการสร้างเมืองเชียงใหม่นั้นต้องมีเสาหลักของเมืองเชียงใหม่นะครับผมทุกคนครับ ก็เป็นเสาหลักที่ ทำให้มีความ แข็งแกร่งนะครับผม แล้วก็ร่มเย็น มีความมั่นคงนะครับ ที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นมานะครับ ให้ ให้เมืองเชียงใหม่อยู่ แบบ มั่นคงนะครับ และนี่คือ เอ่อนี่คือรูปจำลองนะครับผม จำลองว่าเจดีย์ในรูปร่างเป็นยังไงนะครับเราก็สามารถเดินมาดูข้างๆได้นะครับ จะมีรูปปั้นจำลอง นะครับผม สวยงามมากเลยนะครับทุกท่านครับ แล้วก็พูดถึง เสาหลักนะครับผมเสาหลักที่ ได้สร้างขึ้นมานะครับผมก็ ตั้งอยู่ในวัดนี้เช่นกันนะครับทุกท่านครับ ก็มีชื่อว่า วิหารนะครับผมวิหารเสา อิทขินนะครับผมเสาหลักเมืองเชียงใหม่นะครับ ก็จะเป็นวิหารเล็กๆนะครับผมอยู่ตรง ข้างๆนะครับ อยู่ตรงข้างๆของต้นไม้ยางนะครับผมเวลาเดินเข้ามาหน้าประตูก็จะเห็น อยู่ทางซ้ายมือนะครับเป็นต้นไม้ยางที่ ใหญ่มากนะครับก็อายุมากเก่าแก่เหมือนกันครับผม เราก็จะเดินเข้าไปในวิหารกันครับทุกท่านครับ เราจะมาดูข้างในของวิหารกันครับว่า วิหาร วิหารแล้วก็ เสาหลักของเมืองเชียงใหม่นะครับ อยู่ด้านไหนนะครับ ตรงนี้นะครับผมมีความเชื่อนะครับว่า ตอนที่เรา ตอนที่สมัยก่อนนะครับเขาได้ใส่ เสาหลักลงไปนะครับผมก็ จะมีความเชื่อใส่ ของ มีค่านะครับของมีค่าแล้วก็ของศักดิ์สิทธิ์ลงไปด้วยนะครับเช่นพระพุทธรูป ต่างๆนานานะครับผมของมีค่านะครับก็เลยให้เข้ามาเฉพาะ ผู้ชายนะครับผม ผู้หญิงห้ามเข้านะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นะครับก็จะ เป็น แบบนี้เลยนะครับทุกคนครับเดินเข้ามาข้างในนะ ก็จะเห็นเสาหลักตั้งอยู่ ตรงนี้แหละครับ รอบๆข้างก็จะมีรูปวาดนะครับผม รูปวาดที่เขียน นะครับบอกถึงเรื่องราวต่างๆนะครับใน เกี่ยวกับเจดีย์หรือว่า เรื่องราวในสมัยก่อนนะครับทุกคนครับ แล้วก็จะมีคำบูชานะครับที่อยู่ด้านหน้านะครับให้เรา ให้เราท่องคำบูชานะครับผม ได้เลยนะครับ ตรงเสาหลักตรงนี้นะครับก็ จะทำแบบมี รั้วนะครับล้อมนะครับผมล้อมทั้งสี่ด้านนะครับ เพื่อให้ ไม่ให้ไปใกล้ชิดนะครับผมไปไปจับต้องได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่สวยงามมากเลยนะทุกคนครับ เข้ามาด้านใน ก็สามารถมา กราบไหว้นะครับอธิษฐานตรงนี้นะครับเป็นจุดอธิษฐานสำหรับ คนที่ ต้องการอธิษฐานเกี่ยวกับความรุ่งเรืองนะครับของชีวิตแล้วก็ ความมั่นคงนะของชีวิตนะครับก็สามารถมาอธิษฐานได้เลยนะครับตรงเสาอิทขินนะครับผม เสาหลักอิทขิน นะครับ เสาหลักเมืองเชียงใหม่นะครับทุกคนครับ มาเชียงใหม่แล้วก็ห้ามพลาดเลยนะครับ มาเชียงใหม่ก็ต้องแวะมาที่เสาหลักของเมืองเชียงใหม่เลยนะครับทุกคนครับ เป็นเสาหลัก ที่เก่าแก่มากเลยนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ